สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะภาพต่างๆที่เราได้สัมผัสมาก็มีหลากหลายแบบนะคะโดยส่วนมากเราจะเห็นกันเป็นแบบกรอบรูปในวันนี้ค่ะรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพสามมิติที่สวยงามมากและการร้อยสร้อยคริสตัลนะคะที่สร้างรายได้ให้กับกลุ่มชุมชนรวมๆแล้วนะคะเดือนละหลายแสนบาทเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะไปดูบรรยากาศกันแล้วก็ฟังเสียงของบุตรชายคุณพงษ์พัฒน์ถึงการทำสิ่งประดิษฐ์นี้และการร้อยสร้อยคริสตัลต่อด้วยเสียงของกลุ่มแม่บ้านนะคะว่าจากการที่เขาได้มาร่วมกลุ่มที่นี่เขาได้อะไรกันไปบ้างไปชมเลยค่ะ
จรูนทรัพย์นะครับสมบัติหลายนะครับ ก็ทำธุรกิจ เป็นของตัวเองก็คือ งานคริสตัลนะครับ
ครับ
ร้อยคริสตัลลูกปัดคริสตัลแล้วก็ บูธนี้ก็เป็นของคุณพ่อแล้วก็ของผมด้วย
อ่า
สองคน
ร่วมกัน
ร่วมกันแล้วก็พอ งานผมเยอะคุณพ่อก็ช่วยร้อยด้วยแต่ของพ่อจะเป็นกรอบรูป แต่ของผมก็จะเป็นงานคริสตัลอย่างเดียวเลยก็คือตอนนี้ก็ ออเดอร์เยอะครับผมแล้วก็ <laughs> เพราะเราใช้จินตนาการของเราเองแล้วก็
เยอะมาก
ออกแบบเองแล้วก็ร้อยเองคือทุกอย่างขายเองด้วย
ครับ
<laughs> ครบวงจรเลยครับก็คือ ก็ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ให้ความสนใจเยอะ
ครับ
ก็มียอดจำหน่าย ที่ตอนนี้โอเคเลยครับผม
สินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้า โอท็อปไหม
เป็นโอท็อปครับผม
เป็นโอท็อป
ระดับ3ดาวครับ
สามดาว
ปีล่าสุดเลยครับ ลูกค้าก็ตอบรับดีครับผมตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ1ปีก็มีรายได้ที่ ดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
ครับดีขึ้นเยอะเลยครับก็รับสอนด้วยครับถ้ามีใครสนใจที่อยากจะมาทำเป็นอาชีพหรืออยากจะทำให้เป็นความรู้ไปสอนต่อหรืออะไรเงี้ยก็
ครับ
รับสอนครับ ก็ยินดีฮะ
ครับ
ที่มาที่จะมาเรียนมาฝึกฝนหาความรู้ครับ
เอาไปประกอบอาชีพได้
ใช่ครับ
ที่สำคัญนี่เก็บตังค์ไหม
ก็จะสอนให้ฟรีซื้ออุปกรณ์ครับผม
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซื้ออุปกรณ์แล้วสอนให้ฟรี
ครับ
ครับผม
มาสอนกันที่นี่
ใช่ครับมี
ที่
หรือจะนอกสถานที่ก็ได้ครับถ้ามีอย่างเป็นที่โรงเรียนหรือ ตามชุมชนตามอะไรเงี้ยครับก็ยินดีไปครับผม
ครับ เห็นที่ผ่านมานี่มีไปสอนที่โรงเรียนด้วย
ใช่ครับ
มีไปได้ทำบุญทอดกฐินผ้าป่าอะไรต่าง
ก็รายได้ส่วนหนึ่งที่ได้มาก็คือก็ไปทำบุญด้วยให้กับ เด็กๆตามชนบทที่ยากจนห่างไกลอะไรเงี้ยครับก็คือเชื่อเรื่อง บุญเก่าอะไรประมาณนี้ครับเรื่องดวงเรื่องบุญเก่าก็คือแบบเรามาทำอาชีพนี้ก็คือแบบว่าก็ทำแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยมีความคิดว่าอาจจะเป็นบุญเก่าที่เรา
ครับ
ทำมา
ครับ
ก็เลยให้สังคมกลับไปคือรายได้มีรายได้มาแล้วก็ให้สังคมกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
คืนความสุขให้กับประชาชนเหมือนกัน
ครับผม
แต่ไม่ใช่ทหารทำแต่เป็นประชาชนทำ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
เราไปทำหลายที่ไหมเวลาเราได้
ก็ผมก็ทำปีละโรงเรียนนะครับผมเพราะถ้าบ่อยๆมากก็บางทีถ้า อย่างก็ไม่ได้ก็คือเงินส่วนหนึ่งก็คือไม่ใช่ของเราคนเดียวก็คือมีบอกบุญเพื่อนฝูงมีแบบ ลูกค้าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็คือบอกบุญคนอื่นด้วยถ้าขอบ่อยๆก็คงไม่ไหวก็คือทำปีละโรงเรียนก็คือปฏิฐานว่าจะทำปีละโรงเรียนนะฮะ
ครับ ครับคือทำ
ครับก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจก็มาเรียนแล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพได้แล้วก็เป็นอาชีพเสริมได้
อืม
จากที่เขาแบบว่าบางทีเขาแบบตกงานอยู่หรือแบบว่างงานอยู่อะไรเงี้ยก็สามารถไปเรียนแล้วก็ไปทำเพิ่ม ให้มีรายได้ขึ้นมาในครอบครัวอะไรเงี้ย
เป็นรายได้เสริม
ใช่ครับ
เห็นว่ามีเอาไปทำที่บ้านก็มี
มีครับผม
มันรับจากเราไป
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออเดอร์ที่แบบเราทำไม่ทันแล้วก็จะแบ่งให้ลูก คนที่มาเรียนกับเราลูกศิษย์เนี่ย
ลูกศิษย์ด้วย
ไป
กรมด้วย
ใช่ไปทำแล้วก็เอามาส่งเราเราก็เป็นแหล่งจำหน่ายให้อะไรเงี้ย
อ๋อถือว่าเราไปได้ดี
ตอนนี้ก็ทำมาดีไม่ดีก็ จะ20 ปีแล้วครับ <laughs> ประสบ
20 ปีแล้ว
ครับผม
จะเป็นยอดฝีมือแล้ว
<laughs> ประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวปีที่21เนี่ยเอาไป5 ดาว
โอเคครับผม
ครับ
<laughs> ครับผม
ดิฉันนางมนปริยาอินวิเศษมาจากจังหวัดแพร่ค่ะ
โอ้มาจากจังหวัดแพร่เห็นว่ามาร่วมกลุ่มกับพี่
ค่ะ
เขาในการอาจารย์ต้น
อาจารย์ต้นค่ะ ค่ะ
ในการทำเย็บปักถักร้อย
ใช่ค่ะ
เห็นว่าคริสตัลที่เราทำเนี่ยเรามาฝึกกับอาจารย์ต้นในนานไหม
ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปี
ค่ะ
เราได้อะไรไปบ้าง
ได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้ที่ดี แล้วก็ได้นำไปประกอบอาชีพ
ครับ เป็นรายได้
เสริม
เป็นรายได้เสริม
ใน รายได้ของครอบครัวอีกทางหนึ่งค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยรายได้เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ก็ เอาไปทำยังไงคะ ใช้หนี้ยืมสิน <laughs>
อ๋อเราเป็นหนี้เป็นสิน
ใช้ประโยชน์ค่ะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะค่ะเพื่อให้เป็นการศึกษาและเรียนบุตร
อ๋อ อ๋อ
และก็ทำบุญ
ครับ
ค่ะ
2 ปีเนี่ยเราคิดว่าเรานานไหมเรายากไหมกว่าจะได้มา2 ปีเนี่ย
อ๋อไม่ยากค่ะ ถ้าใจเรารักมันไม่ยากค่ะ
ทุกรูปแบบ
ค่ะ
อาจารย์ต้นส่งงาน มาปุ๊บทีมกลุ่ม
ทำได้หมดค่ะ
ทำได้หมดเลย
ค่ะ
มังกรทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอให้มีบอกให้ทำอะไรทำได้หมด
ค่ะทำได้หมดค่ะ ลูกศิษย์อาจารย์ต้นทำได้หมดค่ะ
ต้องทำให้ได้
ค่ะ
ประสบการณ์อาจารย์ต้น20 ปี
ค่ะใช่ค่ะ
ของเรา2 ปีแค่ 1%
ค่ะ ค่ะ <laughs> แต่ก็เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อย
ค่ะ
ทำได้หมดเลย
ได้หมด
มีอะไรจะฝากไปถึงผู้ชมทางบ้านไหมหากว่าอยากจะมีรายได้ให้มาประกอบอาชีพแบบเรา
ก็อยากเชิญชวนให้แม่บ้านทั้งหลายที่ว่างงาน ก็เชิญมาเพิ่มรายได้
ครับ
ที่ตลาดรัฐประชา
ครับซึ่งเป็นบูธของ
สนามหลวง 2 ซึ่งเป็นบูธของอาจารย์ต้นอยู่ที่บูธ C30 ค่ะ
C30
ค่ะ เพื่อเพิ่มรายได้ เพื่อกระจายรายได้ไปสู่ชุมชน
ชุมชน
และแม่บ้านที่ว่างงาน
ที่เป็นหนี้120ด้วย
ค่ะ <laughs> ปลดหนี้ได้แน่นอนค่ะ
ปลดหนี้ได้แน่นอน ขอบคุณครับ
ค่ะ confirm ค่ะ
บุตรชายของคุณพงษ์พัฒน์นะคะ ก็ได้ทำอาชีพร้อยสร้อยคริสตัลมา 20 ปีแล้ว และกลุ่มที่มาร่วมนะคะ ก็มีรายได้ประจำรวมไปถึงพวกเขายังมีการแบ่งปันรายได้ให้กับผู้ด้อยโอกาสปีละหลายครั้งด้วยค่ะ ในช่วงหน้านะคะ เราจะมาฟังเสียงของคุณพงษ์พัฒน์กันบ้าง ว่าเขามีภาพอะไร แล้วก็สิ่งประดิษฐ์อะไรที่ทำด้วยมือพักสักครู่ค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ผมชื่อพงษ์พัฒน์ตั้งพลสกุลครับ เป็นเจ้าของงานกรอบรูปแล้วก็คริสตัลครับ
ครับ
ก็จะเป็นงาน handmade หมดทุกๆชิ้นครับ
ครับ
งาน ถ้าจะเป็นงานกรอบรูปที่ เห็นก็คือจะเป็นรูปองค์ลอย แต่ถ้าจะเห็นเป็นขององค์พ่อที่เคนนั่นก็
ครับ
จะเป็นสีโปรถยนต์เอามา อัดบล็อกอะครับ
เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ทำมาประมาณ20กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปี เห็นว่าลูกชายมา ออกบูธใกล้ๆก็คือ ถัก
ถักด้วยกัน
เม็ดคริสตัล
ครับ ถ้ายามว่างๆก็ไปช่วยลูกร้อย
ไปช่วยลูกร้อยร้อยคริสตัลเหมือนกัน
ครับ
แต่นี้งานที่เห็นเนี่ยเป็นงานที่เราทำพร้อมมาจำหน่ายแล้ว
ครับ งานตัวนี้ทำเสร็จเรียบร้อยพอมาจำหน่ายได้เลย
ครับ
ครับ
ทำคนเดียว
ทำคนเดียว
ไม่ต้องใช้ ใครเลยมีแต่กลุ่ม
ครับ
มีกลุ่มกี่คนนะที่มาช่วยกัน
มีก็ประมาณ6-7คนนะครับไม่มาก
7 คน
ครับ
มาช่วยกันอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
แล้วเราเป็นผู้เอามาออกบูธที่นี่
ใช่
รายได้ต่อคนเนี่ยในกลุ่มของเราเนี่ยคนหนึ่งได้ประมาณกี่ตังค์
ก็ อย่างน้อยๆก็เดือนหนึ่ง5-6,000 บาทต่อเดือน
อันนี้เป็นรายได้เสริม
ครับเป็นรายได้เสริมของเขา
ทุกคน 6-7 คนนี้อยู่กันได้
อยู่กันได้ครับ
สบายมาก
ก็อย่างมากจากที่เขาทำงานแล้วเขาก็มาหารายได้เสริมจากที่เรา บางส่วนที่เราจะแยกชิ้นส่วนไปให้เขาทำ
อ๋อก็คือไม่ได้เป็นทั้งหมด
ครับ ไม่ได้เป็นทั้งหมด
บางอย่างก็เอาไปกระจายให้
เอาไปกระจายเขาทำ
ทำแล้วก็ม ประกอบ
ครับ
จะมาสำเร็จจบเอาที่คุณ
จะมาสำเร็จจบที่อยู่ที่ตัวผม
อ๋อถึงจะออกมาจำหน่ายได้
ได้ใช่ครับ
รายได้ที่เนี่ยดีไหมที่เรามาขายที่เนี่ย
ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้
ครับ
เรียกว่าถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
ครับก็เดือนหนึ่งประมาณ200,000เศษ
การตอบรับ
ๆก็ต่อเนื่องดีครับ
ต่อเนื่องดี ภาพที่เห็นแต่ละภาพรู้สึกว่ามันมีมิติมาก
ก็อันนี้ทำจากจินตนาการของตัวเองเลย
อ๋อ
ครับ
เราลองคิดแล้วเราทำเอง
ใช่
ภูมิปัญญาของเราเอง
ใช่ครับ
ไม่มีชิ้นเดียวในโลกอ่ะ
ชิ้นเดียวในโลกอย่างรูปสามมิติที่ให้ดู ที่ยังไม่ได้ประกอบขึ้นมานั้นก็คือชิ้นหนึ่ง
ชิ้นเดียวในโลกไม่เหมือนกัน
ครับ
ทุกอันที่เห็นรูปภาพที่เห็นเนี่ยคือไม่มีการเลียนแบบใคร
ไม่มีอันนี้คืองานตัว งานประกวดตั้งปี 47นะครับ
อ๋อปี47ที่เราได้มา
ครับ
ก็เรามาก็จำหน่าย
ใช่
เห็นว่าได้ไปมีขององค์โสมด้วย
ใช่ฮะ
เล่าให้ฟังนิดนึง
อันนั้นไปออกงานของหม่อมเป็นบุรชัดนะครับ
ครับ
เมื่อ ครั้งแรกๆที่รู้สึกจะ อภิรักษ์เป็นผู้ว่าใหม่ๆนะครับ
อภิรักษ์โกษโยธิน
ครับ
สมัยนั้น
ครับแต่ก็ ทีแรกก็ไม่คิดว่าท่านจะเข้ามาหาเราอ่ะ แต่พอมาหาเรานี้ก็
รู้สึกดีใจ
ตื่นเต้นด้วยพูดไม่ออกเลย
ว่าคือ ของของเราเนี่ยสามารถสะดุดตาเบื้องสูง
ครับ
เห็นแล้วต้องเดินเข้ามาทอดพระเนตร
ใช่ แล้วก็ คือของเราไม่ต้องสแกนเลยฮะ
นะ
สามารถถวายไปได้เลย ครับ
ดูแล้วเนี่ยสะดุดตาทุกภาพเลย
ครับ
ท่านทรงทอดพระเนตรมาเห็น
ใช่
มีความรู้สึกยังไง
รู้สึกก็ดีใจ ที่เรา ในหลายๆบูธเราเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่
ก็คือเป็นบูธที่น่าสนใจที่สุด
ที่สุด
อ๋อตรงนี้เนี่ยเห็นมีการ รับคนที่เข้ามารวมกลุ่ม
ครับ
6-7 คนหลังจากนี้แต่คนดูรายการอยากจะเข้ามา ฝึกวิชาชีพในการทำภาพสามมิติหรือว่ามีการร้อยลูกปัด ลูก ที่ร้อยอยู่เนี่ย
ได้ครับ
เราจะเข้ามาได้ไหม
ได้ฮะอย่าง รูปสามมิตินี้ต้องการคนตัดเลยถ้าเขามาเรียนได้ก็ สามารถตัดเป็นทำเป็นเราก็สามารถเอางานให้เขาไปทำบ้านได้เลย ครับมัน เรา ไอ้ตัวนี้มันเป็นงานปริ้นรูปมาครับ
ครับ
เราปริ้นรูปมาให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นับจำนวนชิ้นว่าเราต้องการ สมมติว่าเราต้องการ9ชั้นใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็จะเอางานให้เขาไปประมาณ10ชิ้น
อืม
10แผ่นนะฮะแล้วให้เขา
ครับ
เราก็จะอธิบายเขาว่าทำอย่างนี้นะให้ออกมาให้ได้9ชั้น ครับ
ก็คือเป็นงานที่เราจะสอนเข้าไปก่อน
ฮะ
ถ้าทำได้
ก็เอางานกลับบ้านทำ
เอางานกลับบ้านทำถ้าทำไม่ได้เราจะทำกันที่
ที่ร้านเลย
ร้านเลย
ครับ
อ๋อเรามีการกระจายรายได้อยู่แล้ว
ใช่
ใครที่สนใจ จะมาเรียนรู้ได้ไหม
ได้ครับมาได้ที่สนามหลวง2ได้เลยครับ
ยินดีที่จะฝึกสอน
ให้ครับ
โดยที่
ไม่ปิดบังเลย
ไม่ปิดบังเลย
ครับ
แล้วมีค่าใช้จ่ายไหม
อันนี้ก็ถ้ามาใหม่ๆนี่เราก็ จะให้จะเป็นรูปสคสครับให้ฟรี ครับ
เราไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
มาฝึกกันได้ฟรีที่นี่
ครับ
อะไรที่ทำยากที่สุดในร้าน
รูปสามมิติยากที่สุด
ยากที่สุดแล้ว
ครับเพราะว่า
อย่างรูป เป็นเจ้าจีน
อันนี้เรามีบล็อกแล้วก็อาจไปตามบล็อก แค่นั้นเองครับ
อ๋อเราเป็นงานฝีมือทั้งนั้น
ครับ
หลังจากตัดบล็อกมาแล้วเราก็จะมาลง
มาลงสี
ไป
แล้วก็เข้าตู้อบ
เข้าเตาอบเลย
ครับ
กว่าจะออกมาได้ก็ใช้เวลา
ใช้เวลา
อย่างรูปปั้นของพระที่อยู่ด้านหลัง
อันนี้มันเป็นไฟเบอร์กลาส แล้วก็ เราก็ผสม เรซิน
ครับ
แล้วก็ไอ้ผงเบาอะครับ
ครับ
เขาเรียกผงเบาตัวนั้นจะ อันตรายนิดหน่อย ครับแต่ว่าเวลาเราจะทำเราต้องใช้ผ้าปิดจมูกไว้
เข้าจมูกไม่ได้
ครับ
อันตราย
ครับ เราต้องป้องกันไว้อย่างดีเลย
ครับ
ครับ
แต่ละชิ้น ตัวไหนที่ง่ายที่สุด
ส่วนไหนที่ง่ายที่สุดเหรอ มันไม่มีง่ายเลยนะ
จริงๆแล้วเป็นงานยากทั้งนั้นเลย
ครับ
งานง่ายเราก็จะไม่ค่อยเห็น
ใช่
เป็นงานฝีมือทั้งนั้น
ครับ
ทุกอย่างนี่เป็นภูมิปัญญาเราทั้งนั้นเลย
ทุกอย่างนี้เราก็
จากจินตนาการ
จากจินตนาการทั้งนั้นแหละฮะ
ไม่มีออกรูปแบบที่ไหนเลย
ไม่ คือนึกอยากจะทำอะไรเราก็ ไปหาส่วนประกอบมา ว่าตัวนี้มันเข้ากับตัวนี้ได้เนาะอะไรเงี้ย
ครับ
ก่อนที่เราจะทำเราก็ต้อง guideline ก่อน ครับ guideline ว่าอันนี้เหมาะไหมอันนั้นเหมาะไหม ถ้าอันนี้เหมาะปั๊บเราก็จะเอาตัวนี้เข้ามาใส่
ครับ
ครับนั่นคืออุปกรณ์หลักที่เราจะต้องหามา ครับ
ครับ มีคนสนใจจะติดต่อมาได้เบอร์อะไรครับ
081-555-7615 098-249-1422 ครับ
ติดต่อได้ตลอดเวลา
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ครับ
ไม่หลับไม่นอนเลย
<laughs> ก็ได้ยินโทรศัพท์มาปั๊บก็รับได้เลย
ก็รับเลย
ครับ
คุณพงษ์พัฒน์และลูกชายนะคะก็มีความสามารถในการทำสิ่งประดิษฐ์จากฝีมือของพวกเขาจนทำให้พวกเขาและกลุ่มนะคะมีรายได้ที่ยั่งยืนมานานกว่า 20 ปีแล้วค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ทุกครั้งที่หลวงปู่รู้สึกเหนื่อยหน่ายเปรี้ยเพลียแล้วก็ ท้อแท้มีความรู้สึกว่าเราทำไมต้องมาทำอะไรเพื่อคนอื่นเยอะแยะมากมายขนาดนี้บางครั้งถึงก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลก เหมือนที่เขียนป้ายจะขายวัด ที่จริงแล้วก็ทำเพียงเพื่อนึกว่า วันเด็กมีเด็กมาอยู่หน้าวัดมาเลี้ยงเด็กวันเด็ก มาประมาณร่วมหมื่นคน เด็กนักเรียนจากโรงเรียนรางอีเมยจากอ้อกระทิงมา แต่เช้าถามว่าเฮ้ยมาทำไมแต่เช้าเพราะว่าตอนบ่ายๆไอ้ตอนเย็นๆเขาเรียกมึงมาเช้า คุยไปคุยมาก็ถามว่ามึงเรียนหนังสืออยู่ที่ไหนเขาก็เล่าให้ฟังแล้วได้กลิ่นไหมก็ได้กลิ่น ได้กลิ่นโรงงานที่ทำให้เขาไม่มีอันจะเรียนหนังสือทุกทรมานบางคนเป็นโรคหืดหอบ เรารักษาไข้อยู่เรารู้ดีว่าเด็กมาเป็นโรคหืดหอบ ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็น พอกลิ่นเข้ามาฟุ้งเขาก็รู้สึกอยู่ไม่ได้ ก็เลยนึกในใจว่าเราคงต้องทำอะไรสักอย่าง ทั้งที่มีคนมาเตือนว่าระวังนะ เพราะขนาดกำนันยังตายไปแล้วแล้วเราไม่ใช่กำนันไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรไปสู้รบยังจะเหลือเหรอ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยเราจะใช้ชื่อยี่ห้อว่าพระโพธิสัตว์ไม่ได้
การค้นพบคำตอบของชีวิตเป็นเรื่องของคนแต่ละคนที่ต้องค้นหาและค้นพบด้วยตนเอง แล้วคุณล่ะ รู้จักโรงเจหอคุณธรรมฟ้าหรือยัง
อ๋อประทับใจว่ามันสวยค่ะ
อืมอาม่ามาครั้งแรกหรือเปล่าคะ
สวยแล้วก็ อ๋อนี่ครั้งสองแล้วค่ะ
อ๋อเดินดูทั่วหรือยังคะข้างใน
มาครั้ง ทั่วแล้วค่ะตอนนู้นยังไม่เสร็จทีเดียว
อืม อ๋อยังไม่เสร็จทีเดียวแต่ตอนนี้พระเทพอะไรอย่างงี้มีการลงสีก็สวยมากๆแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เสร็จทีเดียว สวยมากค่ะนี่เพิ่ง เสร็จก็เลยมาไหว้
อ๋อ
อีกที
แล้วเราชอบอะไรบ้างฮะที่ใน
อ๋อก็หลายอย่างค่ะพระเจ้าทุกองค์อ่ะดูแล้วมัน
อืมอืม
ประทับใจฮะ
สวย
ฮะ
สวย
เยอะไหมที่นี่มีเทพเยอะไหม
เทพเยอะไหมคะ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
เยอะใช่ไหม
ค่ะเยอะค่ะข้างในยังมี
อืม
อ๋อ
ข้างในยังมีเยอะแล้วเจ้าแม่กวนอิมก็อยู่ข้าง
อ๋อค่ะ
ครับเจ้าแม่กวนอิมพันมือ
อยู่ข้างในก็มี
อ๋อ
สวย
แล้วอาม่าชอบอะไรมากที่สุดฮะ
ก็เรียกว่าเหมือนกันทุก
ชอบทุก
ชอบทุกอย่างเลย
<laughs> ค่ะค่ะ
แล้วการสร้างวัด สร้างโรงเจแห่งเนี้ย รู้สึกยังไงว่าสวยกว่าที่อื่น
รู้สึกจะ คือของเขาใช้นะฮะนี่ของมาจากเมืองจีนนะ
ฮะ
มาจากเมืองจีน
คนสร้างมาจากเมืองจีน
ไม่ใช่ว่าที่ของที่ใช้อยู่เนี่ย มาประดับเนี่ยของเมืองจีน
อ๋อ อ๋อ
มันสวยค่ะ
อืม
เราไม่ได้ไปถึงที่นู่นมาดูที่นี่ก็เหมือนกัน
คืองี้ฮะมา
อ่า
จากที่รายการทำมาเนี่ยของที่เนี่ย
นะ
ทำเองหล่อเองทุกอย่าง
ทำเองหมดเลย ไม่ได้เอามาจากเมืองจีนเลยใช่
เหรอฮะ อ๋อ เออแล้วเราก็เนี่ยเห็นลูกหลานเขาเคยไปเที่ยวบอกเออเหมือนกับเมืองจีน
อ่า
ว่าสวยเราก็นึกว่า
ไม่ต้องไปเมืองจีนประเทศไทยก็มี
อ่าเออใช่
ฮะอันนี้ประเทศไทยทำเองแม้แต่กระเบื้องทุกชิ้นที่อาม่าเห็นอยู่
อืม
ที่นี่หล่อเองหมดเลย
อ๋อ
มีชิ้นเดียวในโลก
อืมก็ดีค่ะ
ฮะ
พูดถึง
รู้สึกดีเลยนะว่าถ้ายิ่งทำเองนี่ยิ่งดีเลย
ดีค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้เมืองไทยเราก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนกัน <laughs> ทำได้ทุกอย่าง
อ๋อ <laughs> ครับ
อาชีพทุกอาชีพนะคะหากมีการฝึกฝนจนเกิดความชำนาญและสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและก็ชาวบ้านและแบ่งปันไปให้กับผู้ด้อยโอกาสเหมือนคุณพงษ์พัฒน์ก็น่าภูมิใจมากๆค่ะและนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้และหากท่านใดนะคะสนใจอยากจะเรียนวิชาชีพนี้คุณพงษ์พัฒน์บอกว่ายินดีที่จะสอนให้โดยที่ไม่เสียค่าเล่าเรียนแต่อย่างใดและท่านก็รอรับสายทุกๆท่านอยู่นะคะวันนี้ค่ะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องราวดีๆที่เป็นสาระประโยชน์อยากให้รายการนำเสนอก็สามารถส่งเรื่องมาได้เลยค่ะตามที่อยู่ด้านล่างหรือว่าอีเมลด้านล่างนี้นะคะวันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ